สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการกันโชเซเรียอาอิตาลีโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเอซีมิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างโรม่าคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามซานซิโร่ ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านไมเคิล ฟับบรี ตอนนี้ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ สาม ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเอซีมิลานความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ แปด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้ทางด้านเอซีมิลานเจ้าบ้านปีศาจแดงดำ ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดสำหรับความพร้อมของทีมตัวเจ็บ ยังมีหน้าเดิมๆ และยังเสียราฟาเอลเลเอาที่บาดเจ็บ จากเกมล่าสุดเพิ่มมาอีกคนแต่ข่าวดีคือคริสเตียน ปูลิซิตหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้แล้ว รวมถึงอิสมาเอลเบนาเซอร์ และลูก้าโยวิชก็กลับมาลงซ้อมได้เช่นกัน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนโรม่ากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ เก้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบหก ประตูเสีย สี่ ประตู วันนี้ทางด้านโรม่าทีมเยือนหมาป่ากรุงโรม ผลงาน ห้า นัดหลังสุดในลีกชนะมา สอง นัด สำหรับความพร้อมทีมขาดแค่ไบรอันคริสตานเต้ที่เจ็บข้อเท้าด้านขุมกำลังคนอื่น ยังพร้อมลุย โดยมีสเตฟานเอลชาราวี และเปาโลดิบาล่าคอยสร้างเกมรุกสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอาเตมโดฟบิก สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เอซีมิลานจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยเมเมนยอง เอเมอร์สันรอยัน มาลิกเทียว มาเตโอกับเบีย เตโอแกนองเดส ยุซุฟโฟฟานา ทิยานีไรเดอร์ ซามูเอลชุกูเอเซ อันบาโรโมราตา คริสเตียนปูลิซิต แทมมี่โอบราฮัม โรม่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีม โดยไมสวิล่า จาลูก้ามันชินี มัตฮุมเมล โอบิเตเอนดิกา อเล็กซิสแลเมอร์เกอร์ เลอันโดรปาเรส มานูโคเน อังเกลโย สเตฟานเอลราวี เปาโลดิบาลา อาเตมโดฟบิก ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเอซีมิลานชนะ หนึ่ง นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ สี่ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตูเสีย สิบ ประตู เกมนี้เอซีมิลานมีผลงานในบ้านที่ยังขาดความสม่ำเสมอ ห้า เกม หลังสุดชนะไปได้เพียง สอง นัดแต่ก็ยังถือว่าดูดีกว่าโรม่าที่ฤดูกาลนี้ผลงานเกมเยือนยังไม่ชนะใครเลยแถมฟอร์มเกมบนอกบ้านจัดว่าย่ำแย่ต่อเนื่องแม้จะมีตัวรุกอย่างดิบาล่าและเอลชาราวีแต่เกมรับยังเป็นจุดอ่อนเกมนี้มองว่าเจ้าบ้านเอซีมิลานที่เล่นในรังตัวเองน่าจะเบียดเอาชนะได้ เปอร์เซ็นต์ที่เอซีมิลานจะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่โรม่าจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเอซีมิลานเปิดบ้านชนะโรม่าไปด้วยประตู สอง ประตูต่อหนึ่ง เรามาต่อกันในคู่ที่ สอง กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเลสเตอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนซิตี้คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สามทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม King Power ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านไมเคิล โอลิเวอร์ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเลสเตอร์ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย สิบสาม ประตู วันนี้ทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ของกุนซือรุดฟานนิเตนรอยเพิ่งจะบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลมา สาม ประตูต่อหนึ่งในเกมลีกที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนเกมนี้ไม่มีรายงานผู้เล่นที่เจ็บหรือโดนโทษแบนเพิ่มนอกจากตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างอับดุลฟาตาวู วินเฟรด เอนดิดี ริคาโด เปเรราและแมตต์เฮอร์มันเซนที่ยังไม่พร้อมลงสนามส่วนเจมี่วาร์ดี้ยังต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งด้านการจัดทีมคาดว่าแพทสันดาก้าจะเป็นตัวหลักในแนวรุกโดยมีจอร์แดนอายิว ฟากุนโดบูโอนานอตเต้และสเตฟี่มาวิดิดีคอยช่วยกันในเกมรุก มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ ศูนย์ นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย เก้า ประตู วันนี้ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตันมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในเกมลีกที่ผ่านมาด้านความพร้อมของทีมก่อนเกมนี้พวกเขาจะไม่มีโรดริโกเอนันเดส อาสกาบอก รูเบนดิอาส และจอห์นสโตนที่ยังบาดเจ็บทั้งหมดสำหรับเกมนี้คาดว่าเออร์ลิงฮาแลนด์จะเป็นตัวหลักในแนวรุกโดยมีฟิลโฟเดนและเควินเดอบรอยช่วยสร้างสรรค์เกม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เลสเตอร์จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยยาคุบสโตลาเซีย เจมส์จัสติน คอนเนอร์โควาดี ยานิกเวสเตอร์กาวิกเตอร์คริสเตียนเซน บูบาการีซูมาเร่ แฮร์รี่วิง จอร์แดนอายิว ฟากุนโดบูโอนานอตเต้ สเตฟี่มาวิดิดี แพทสันดากา แมนซิตี้จะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นำทีม โดยสตีเฟน ออเตกา ริโก้ ลูอิส มานูเอล อาคานยี นาธาน อาเก้ ยอสโก กวาดิโอน มาเตโอ โควาซิต ซาวินโย ฟิลโฟเดน เควิน เดอบรอย เชเรมี โดกู เออร์ลิง ฮาแลนด์ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเลสเตอร์ชนะ หนึ่ง นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ สี่ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย สิบสอง ประตู เกมนี้เลสเตอร์ดูมีลุ้นไม่น้อยถ้าพวกเขาเล่นได้เหมือนในครึ่งแรกที่เจอกับลิเวอร์พูล อาจมีโอกาสยันเสมอหรือแพ้แบบไม่ขาดได้เพราะฟอร์มของแมนซิตี้ช่วงหลังถือว่าไม่แน่นอนอย่างที่เคยพวกเขาชนะในลีกได้แค่นัดเดียวจาก เก้า เกมที่ผ่านมาและแพ้ถึง หก นัดแม้จะเป็นทีมระดับท็อปแต่ช่วงนี้เหมือนอยู่ในจุดที่ขาดความมั่นใจส่วนทางฝั่งเลสเตอร์เองก็ต้องการแต้มเพื่อหนีตกชั้นพวกเขาน่าจะเล่นแบบรัดกุมและตั้งรับอย่างเต็มที่ถ้ารักษาระเบียบในเกมรับได้ดีเกมนี้ก็พอมีโอกาสที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ เปอร์เซ็นต์ที่เลสเตอร์ซิตี้จะชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ สอง เรามาต่อกันในคู่ที่ สาม คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเวสต์แฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างลิเวอร์พูลคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามลอนดอนสเตเดียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านแอนโทนีเทเลอร์ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบสาม ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย หก ประตู วันนี้ทางด้านเวสต์แฮมของกุนซือกูเลนโลเปเตกีเพิ่งบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ในลีกล่าสุดสำหรับความพร้อมก่อนเกมทีมจะหมดสิทธิ์ใช้งานโตมัสซูเซก ห้องเครื่องคนสำคัญที่ติดโทษแบนสะสมใบเหลืองเช่นเดียวกับมิคาอิลอันโตนิโอที่ยังบาดเจ็บยาวจากอุบัติเหตุรถชน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ ศูนย์ นัดโดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสี่ ประตูเสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์มา สาม ประตูต่อ หนึ่ง ในลีกนัดที่ผ่านมาด้านความพร้อมของทีมจะไม่สามารถใช้งานโดมินิกโซโบไซที่ติดโทษแบนสะสมใบเหลืองเช่นเดียวกับอิบราฮิมาโกนาเต้และคอเนอร์แบรดลีย์ที่ยังมีอาการบาดเจ็บ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เวสต์แฮมจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยอัลฟอนโซ อาเรโอลา อารอน วานวิสากา ชองแคลร์ โตดิโบ คอนสแตนตินอส มาฟโรปานอส เอเมสัน พันไมรี เอสัน อันวาเรส กาลอส โซเล จารอด โบเวน ลูคัส ปาเกตา โมฮัมเหม็ด คูดุส นิคลาส ฟุกรุก ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยอลิสซง เบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ โจโกเมส เฟอร์กิล ฟานได แอนดรู โรเบิร์ตสัน ไรอัน กราเวนเบิร์ก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ เคอร์ติส โจน โคดี้ กักโป ดิโอโก โชตา ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเวสต์แฮม ชนะศูนย์นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สี่ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย สิบสี่ ประตู สำหรับเกมนี้ลิเวอร์พูลดูแล้วมีโอกาสเก็บ สาม คะแนนกลับบ้านสูงมาก ฟอร์มของพวกเขาช่วงนี้ร้อนแรงแบบสุดๆ โดยคว้าชัยมา สอง นัดติดในลีกยิงรวมกันไปถึง เก้า ลูกขณะที่เกมรุกนำ โดยโคดี้กักโปและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มจับคู่กันได้ดีจนคู่แข่งปวดหัวยิ่งไปกว่านั้น การปรับแท็กติกระหว่างเกมของอาร์เนอร์สล็อตทำให้ทีมมีความหลากหลายและเดาทางยากมาก ส่วนฝั่งเวสต์แฮมแม้จะได้เล่นในบ้านแต่แนวรับยังมีปัญหาเสียประตูแทบทุกเกม และเกมล่าสุด ในบอลถ้วยลีกคัพก็แพ้ลิเวอร์พูลไปถึง หนึ่ง ประตูต่อ ห้า เชื่อว่าคงเจองานหนักอีกครั้ง เปอร์เซ็นต์ที่เวสต์แฮมจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเวสต์แฮมเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ สาม แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ